สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที ประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปกันฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากเสืออิดด้วยนะครับ หากใครต้องการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มยังมีทีเด็ดจากแอดมิน สี่สิบห้า นาที และพี่ๆทีมเสือคนอื่นๆ ที่ศึกษาแนวทางการวิเคราะห์สกอร์ ด้วยเทคนิคการอ่านราคาพูล ดูน้ำ ดูราคา ดูสถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครอยากเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ไปขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปชมเกมตุรกีซุปเปอร์ลีก เป็นการพบกันระหว่างเบซิกตัสอันดับ สาม เปิดบ้านรับการมาเยือนของคอนยัสปอร์อันดับ สิบห้า คู่นี้ลงเตะในเวลา ห้าทุ่ม สิบ เกมล่าสุดที่พบกันมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก เก้า เกม มี สอง ประตู เก้า เกม เป็นเบซิกตัสที่ทำได้ดีกว่า ชนะไป ห้า เสมอ สาม และแพ้ไปเพียงแค่ สอง เกม สิบ เกมล่าสุดเบซิกตัสมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก เจ็ด เกม มี สอง ประตูอย่างน้อย เก้า เกม กดไปทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ประตู และเสียไปเพียงแค่ เจ็ด ประตู สิบ เกมล่าสุดคอนยัสปอร์มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก เจ็ด เกม มี สอง ประตูอย่างน้อย แปด เกมกดไป สิบสี่ ประตู และเสียไป สิบหก ประตู ราคาวันนี้เปิดมาให้เบซิกตัสต่อ หนึ่ง ลูก จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม ผู้ชนะจ่าย หนึ่งจุดห้าสาม จากราคาเปิดเป็นราคาที่บอลต่อยังไม่การันตีว่าจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ ปัจจุบันราคายังอยู่ที่ หนึ่ง ลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ผู้ชนะจ่าย หนึ่งจุดสี่ห้า จากราคาปัจจุบันเจ้าให้ความสำคัญกับเบซิกตัสว่าจะเปิดบ้านเอาชนะราคานี้ไปได้ เมื่อไปดูราคาผู้ชนะของคอนยัสปอร์เปิดมา ห้าจุดเจ็ดห้า ปัจจุบันไหลไป หกจุดห้าศูนย์ ต้องบอกว่าความสำคัญของคอนยัสปอร์ที่จะบุกมาเอาชนะในเกมนี้นั้นมีน้อยลงไป เมื่อไปดูราคาพูเสมอเต็มเวลาเปิดมา สี่จุดสองศูนย์ ปัจจุบันไหลไปที่ สี่จุดห้าศูนย์ จากราคาปัจจุบันต้องบอกว่าความสำคัญในเกมนี้ที่จะจบเสมอนั้นมีน้อยลงกลายเป็นความสำคัญทั้งหมดอยู่ที่หน้าของบอลต่อ เมื่อไปดูศักยภาพของเบซิกตัสต้องบอกว่า สิบ เกมหลังสุดนั้นสามารถเอาชนะไปได้ถึง เจ็ด เกม เสมอไป สอง และแพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง นัด กดประตูใส่คู่แข่งไปถึง ยี่สิบสี่ ประตู โดยเกมที่แพ้นั้นเป็นการแพ้ให้กับทีมหัวตารางอันดับที่สองอย่าง แทรบซอนสปอร์ เรียกได้ว่าเบซิกตัสอยู่ในฟอร์มที่ดี ต่างจากคอนยัสปอร์ในฤดูกาลนี้ ลงเล่นเป็นทีมเยือนทั้งหมด สิบ เกม แพ้ไปถึง หก เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตู เจ็ด จาก สิบ เกมหลังสุด และ ห้า เกมหลังสุดที่ออกไปเยือนนั้นยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลย เสมอ สอง และแพ้ไปถึง สาม เมื่อดูฟอร์มและราคาในวันนี้ต้องบอกว่าความสำคัญของเกมนี้อยู่ที่เบซิกตัส และเบซิกตัสนั้นแบกเรทในการลงสนามในวันนี้จำเป็นจะต้องทำประตูอย่างน้อย สอง ประตูถึงจะชนะราคา หากเบซิกตัสเล่นตามราคาเราจะมีแล้วอย่างน้อย สอง ประตูจากความพยายามของเบซิกตัส และเรทที่บอกว่าจะต้องมี สอง ประตูเท่านั้นจึงจะสามารถชนะราคาในเกมนี้ไปได้ วันนี้ลุ้น สอง ประตูจากเบสิกตัสครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกเบสิกตัสถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้สมาชิกในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีและแฟนเพจเสืออิดโชคดีครับ